สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เดี๋ยวจะลองนั่ง เจ้า S เจ็ดร้อย ดูครับว่ามันจะนิ่มนวลขนาดไหน เป็นหกล้อดั้มดินครับ ยางใหญ่อู้บังฝุ่นโหด ไป โอ้ โอ้ ขออนุญาตครับ มีเด็กไหม
ที่บ้าน
โอ้สูงมากเลย โอ้ ดู feel กัน
คนละสีเลยครับ
ขับหน่อย ฮะ
ฟิวเอ้ยฟิล์มคนละสีเลย
เออ เฮ้ยทำไมขึ้นมาเป็นสีเนี่ย
สีฝ่าฟิล์มมันฝ่า
โอ้
เป็นสีฝ่าเลย
ดูอะ ในจอผมเป็นสีฟ้าเลย โอ้ ไม่เสียงมันแตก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 เป็นกับเครื่องเหรอ ตัวนี้มัน common rail เนาะ ที สิบเอ็ดป่ะ เฮ้ยอะไรนะ E สิบสาม C ใช่ไหม
นั่น
E สิบสาม
ใช่
C โอ้ มันสูงมาก
สูง
โอ้ นั่น สายพานเอ
อ่าเนี่ย
โคตรสูงเลยอ่ะ <laughs> อุ้ย
สุด
ขับดีไหม
ก็ดี
มันมันแบบรู้สึกมันใหญ่ไปไหม
มันก็ใหญ่
ฮะ ใหญ่
เนียนเนียนเนียนทุกซอยอะ
โอ้นี่ครับ วิ่งตามหมู่บ้านซอยแคบเหมือนกันนะ อืม วิ่งไกลเนาะ อู้ขาเดียวไม่ใช่จะสิบโลป่ะ
สิบโลไปกลับ
ฮะ
ไปกลับสิบโล
ไปกลับสิบขาละห้า
ครับ
อืม อืม สายพานแอร์หย่อนต้องไปรัดแล้ว โอ้นิ่มอยู่ดิ
นี่ถอดแหนบออกอีกตัวนึง
ฮะ
ถอดแหนบออกครับ
ถอดแหนบออก
ตอนนั้นมัน แข็งปวด
โอ้โหย อืม
มันจะรถรถแรง
มันสูงมากเลยอะดูอะ ผมไม่เคยนั่งรถสูงขนาดนี้นะ <laughs> โอ้ โอ้ตีโค้งโอ้โห มีกี่เกียร์เจ็ดเหรอ
เจ็ดครับ
วิ่งห้าโลนี่ใส่สุดไหม
สุดนะ
สุดนะ
ก็
อืม
สามไปเลย
ฮะ
ก็ออกออกสามไปเลยอะ
ตอนออกออกเกียร์สาม
ใช่สามยาวเลยสามก็ หนึ่งไม่ได้ใช่
หนึ่งไม่เคยใช้เลยเหรอ ฮะ
ไม่ได้ใช่เลย
แล้วตอนออกบอล่ะ
ออกแค่สองครับ
สอง อืม เครื่องมันแรงเนาะสามยี่เหรอ
รถนักมันติดติดตลอดเปล่า นักหัว
อ๋อมันหนักหัว อืมโอ้โหมัน เครื่องมันใหญ่โพดเนาะ
ครับ
น่าจะกินน้ำมันกับเพื่อน
รอพี่ ปีมไปอะไรให้เขาเช็ค ว่าอะไรเป็นอะไรเดือนหมูนะ
แต่เรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึง กูเนี่ย ทีมงานไหนนี่ อ๋อรถวิ่งหิน โอ้โหอือหือ
รถขาดแล้วน่ะ
โอ้โหมันวิ่งดีมากเลยหลังถนนนี่ นิ่มดีครับ แต่ก็โดดเหมือนกันอ่ะ นี่ทีมงานสิบล้อวิ่งอยู่ไหน
วิ่งมันนะไปมัน
อันนี้อันนี้ด่านเกวียนเนาะ
ครับ
ใช่ บ้านอะไร
มันนี่กุดจอกใหญ่มันอยู่โชคชัยเอ้ยอยู่ไอ้ตำบลลมใหม่นะครับ เป็นตำบลลมใหม่ ตำบลจอกใหญ่ครับ
กุดจอกใหญ่
ครับ
นี่ชอโดงวิ่งตัวนี้
ช่วยตรงวิ่งอยู่
ใกล้ๆนี่
ครับ
ห่างกันสามโลเอง
นั่นบัวยังเยียงกันนิดเดียว
เออ
พี่ไปดูมายัง
ไปมาแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะทำไมฟิล์มสีนี้มันมีด้วยเหรอ คันนี้จบมาเท่าไหร่นะ
ล่างแสนห้าหมื่น
ล้านแสนห้าหมื่น เนี่ย ถ้าใครอยากได้หัวแบบนี้นะ เอ่อ ผมแนะนำให้ลดเครื่องครับเหลือแค่สองสี่พอวิ่งดิน เพราะเครื่องมันใหญ่เกิน
ครับ ฮัลโหล
ซื้อเมกามาแล้วก็ยกหัว S เจ็ดร้อย ใส่ น่าจะได้ครับ หนักหัวนี่เนาะ
น่ากลัว
นี่เหรอบ้าน
ครับ
งานเยอะไหม
ก็เยอะอยู่
เยอะ ทำไม่ทันเลย เออ อันนี้สปอตไลท์ก็ติดมาจากนู่น
ครับที่มาจากหนู
อืม มันมีเสียงอะไรไม่รู้ตลอดเลย เสียงอะไร รู้ไหม อันนี้คุยกลุ่ม
นะครับ
คุยกลุ่มเหรอ อืม โซนนี้มีแต่รถใหญ่ๆครับ หายางแปดยากมากเลย
ไม่มีครับยางเป็ด ไม่มีเลย
วันไหนขึ้นบ่อไหมมีวันไหนขึ้นบ่อ
มีแต่หลอกหนาแต่มันก็หน่อมๆนิดหน่อย
น่วมไหม ยังไม่ได้ถ่ายที่ขุดให้ดูเลย เดี๋ยวรอบหน้า เคยขับรุ่นอื่นมาก่อนไหม
ไม่ครับรถตุกดีกว่า
ขับรถตุ๊กตุ๊กไอ้ตุ๊กตุ๊กรถไฟนั่นนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นได้ไปไปงานที่นู่นนะใช่ไหม
ไปไปไปครับ ครับ
ไปเนาะ
ครับไป ไปคอมบุรี
อืม นิ่มดีนะ
นิ่ม
อืม ขับรู้สึกเมื่อยไหมอันนี้ ไม่
ไม่มัน มันนิ่ม มันตลก
เอามาเจองานหินครับ นี่ราดกันแบบนี้เลย ทีมงานรถพ่วงวิ่งหิน เออลาดสวยดิ
สวยคนนี้ฝีมือได้
อืม
แต่คันเมื่อกี้ไม่ค่อยสวยโค้งใหญ่พอ
นะ เออนี่คืออยู่เดี๋ยวนี้ ยะ เออไม่มีคนบอกก็ยังราดได้แบบสวยๆเลยด้วย นี่ นี่ โอ้ฝีมือครับ เอาละครับถึงที่เทแล้วโอ้ มึนๆกับฟิล์มยังไงไม่รู้ครับฟิล์มสีสีฟ้าฟ้า โอ้ กินน้ำมันกับเพื่อนไหม
ก็ นิดหน่อย
นิดหน่อย
ก็สูสีก็ คันก็สองสี่ครับ
นะ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง
มีบ่อสายพิมายมาลงบาทเมื่อเจ็ดร้อย
อืม คันนั้นไปไหนอ่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะเอาไปเทนู่นหรือเปล่า เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
ไม่มาด้วยเหรอ เนี่ยคันนี้เครื่องเท่าไหร่สองสี่ป่ะ
คันเนี่ยคันนี้สองร้อยเปล่าสองสองสองสิบสอง
อืม สองร้อย เกาะโบป่ะ
คันนี้อย่างอย่างคัน เขียวคันนู้นเลยก็บัว
อืม รถใหม่ตัวนี้เนาะ
รถเป็นรถโค้ก
ฮะ รถโค้กอืม
แล้วรถไปบอกกันครับ
ครับครับ รถโค้กก็มาทำใหม่
ครับ
อ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ bye bye เขาหลงทางหรือเปล่านั่นนะ
ติดตูด
ฮะ อ๋อเขาไปเทให้เจ้าอื่น
มามานี่นะ
เขาหลงทางเหรอ ฮะ
เมื่อกี้เขาไปที่แปลงในก่อนด้วย
อ๋อ นี่
มีแปลงข้างในนะครับเขาจะยกบาน
พี่ร็อก ร็อกคันนี้หล่อเนาะ
ครับเดี๋ยวกู้กันเดี๋ยวกู้
อืม ทีมงานรถใหญ่ อำเภอด่านเกวียน ค่าเที่ยวสามร้อยอู้ วันหนึ่งสิบเที่ยวสามพัน สิบเที่ยวก็อยู่ได้แล้ว อ่ะ bye bye ครับคลิปนี้ สวัสดีครับผม